Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ ผมอยู่กับท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHGA ซึ่งมีจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกมากกว่า สองร้อย โมเดลทีเดียวครับ วันนี้ผมอยู่กับตัววิทยุรถยนต์ Toyota Estima สองศูนย์ศูนย์หก ถึง สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งเป็นรถที่อเนกประสงค์ แล้วก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นไฮบริดนะครับรุ่นแรก ๆ ของโลกทีเดียวนะครับ ในรถรุ่นนี้เป็นรถที่นำเข้าจากต่างประเทศมีความสวยงามมาก แล้วก็ถือว่าใครขับก็ถือว่าหรูหราทีเดียว ในเทคโนโลยีเดิมของตัว Toyota Estima เนี่ยนะครับก็เราจะใส่ได้เฉพาะตัวจอ สอง ดินนะครับเต็มที่แล้ว ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มความพึงพอใจจากการใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเช่นระบบ สี่จี นะครับโดยทำงานนะครับโดยผ่านสมาร์ทโฟนนะครับแบบนี้ หรือว่าทำงานได้คล้ายกับตัวแท็บเล็ตแบบนี้ ในตัว Toyota Estima ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใส่จอภาพนะครับซึ่งเป็นจอ Android ติดรถยนต์เข้าไปในเครื่องของเขานะครับ ซึ่งในตัวของเขาเนี่ยก็ได้จอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับจากบนนะครับถึงล่างแบบนี้นะครับในตัว Toyota Estima ตัวนี้นะครับถ้าเราได้จอนะครับรวมกรอบนอกเข้าไปด้วยก็อาจจะกว้างถึง สิบเอ็ด นิ้วทีเดียว กรอบนอกนะครับซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเหมือนกับวิทยุที่ติดมากับรถทุกอย่างทีเดียวครับในตัวจอ Android นี้มาพร้อมกับระบบ ROM ขนาด สามสิบสอง กิกนะครับมีแอปพลิเคชันที่เราลงได้มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ แอปทีเดียว เรายังสามารถดาวน์โหลดวิดีโอหรือเพลงต่างๆเก็บในเครื่องนี้ได้ด้วย พร้อมกันนั้นเนี่ยครับเรายังสามารถได้แรมขนาด สอง กิก มี ซี พี ยู processor ขนาด สี่ core เล่น Multi Window เล่น สอง จอพร้อมกันได้พร้อมกันทีเดียวสุดยอดทีเดียวครับ เรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแบบทีวีออนไลน์นะครับมาเก็บไว้ในเครื่องหรือว่าดาวน์โหลดแบบ Music Streaming เช่น JOOX Music หรือ Spotify ดาวน์โหลด Radio ออนไลน์ฟังวิทยุออนไลน์ได้แต่ในเครื่องเขาก็ยังมี เอฟ เอ็ม มาในเครื่องด้วย มาดูกันนะครับว่าด้านหลังของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ ในตัวจอ Toyota Estima นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นเฟรมพลาสติกนะครับซึ่งมีกิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก จุดทีเดียวนะครับถือว่าเป็นกิ๊บล็อกที่มีความแน่นหนาทีเดียวนะฮะสวยงามมากเห็นไหมฮะในตัว Toyota Estima ตัวนี้เนี่ยนะครับเรายังได้ชุดปลั๊กสายไฟสำเร็จรูป ซึ่งแถมมากับในเครื่องของเขาก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับที่ติดมาในเครื่องนี้ แล้วก็ยังมีปลั๊กของ Toyota ที่แบบนี้นำปลั๊กสองชุดนี้มาต่อเข้าด้วยกัน แล้วนำปลั๊กเดิมของรถนะครับที่ต่อชุดเดิมนะครับก็มาต่อเข้าเซตนี้นะครับเซตนี้ก็จะทำให้ชุดนี้สามารถจะทำงานได้ทันทีเลยทีเดียว พร้อมกันนั้นนะครับในช่องวิทยุ เอฟ เอ็ม เดิมของรถเนี่ยหัวจะเป็นแบบนี้ครับ ก่อนจะใส่ช่อง เอฟ เอ็ม เข้าไปเราจะปลั๊กแปลงหัว เอฟ เอ็ม แบบนี้ให้อีกหนึ่งเซตนะครับ เพิ่มเติมความพึงพอใจอย่างสูงกว่านั้นด้วยการต่อกับทีวีเพดานนะครับหรือทีวีหัวหมอนนะครับโดยมีชุดขยายระบบแบบนี้ มีชุดวิดีโอเอาท์หนึ่งเซตนะครับ audio out หนึ่งเซตนะครับแล้วก็สำหรับต้องการจะต่อกับทีวีดิจิตอล in หรือซอสจากภายนอกเข้ามาก็ต่อช่อง เอ วี in นะครับหรือว่า Audio in ต้องการขยายระบบ Subwoofer ก็มีชุด Subwoofer out อีกหนึ่งเซตนะครับ เรายังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับประเภท Map Offline ในกรณีที่เราไม่ต้องการเล่น GOOGLEMAP ในเครื่อง โดยการนำทางโดยไม่ต้องใช้แชร์ Wi-Fi โหลด Map Offline ดังต่อไปนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำงานผ่านตัวเสา จี พี เอส หรือเสารับดาวเทียมแบบนี้ที่เราแถมมาให้ หนึ่ง เซตครับ เนื่องจากในตัว Toyota Estima นะครับมีลักษณะของช่วงที่ยาวมาก เราจะไปต้องต่อกล้องถอยหลัง เรามีปลั๊กกล้องถอยหลังให้ หนึ่ง เซต แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังแถมให้อีก หนึ่ง ชุด มีกล้องถอยหลังให้เลือกหลายแบบดังต่อไปนี้นะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็มีสายยาวขนาด ห้า เมตรทีเดียว ในนวัตกรรมเดิมของรถนะครับที่เคยใช้อาจจะเป็นเทปหรือ ซี ดี ในสมัยนั้นในปัจจุบันถือว่าเชยมากแล้ว เราจะเปลี่ยนมาใช้ Flash Drive หรือ Hard Disk External สามารถเซฟเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม หรือไฟล์เพลงที่เป็น lossless ประเภทที่เป็น FLAC หรือ Wave นะครับนำมาใส่ในอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็นำมาต่อผ่านช่อง ยู เอส บี ซึ่งเรามี ยู เอส บี ให้ สอง ชุดนะครับ จะเสียบชุดใดชุดหนึ่งก็ได้ เรายังสามารถนำไฟล์วิดีโอที่เป็นประเภทไฟล์ขนาด สามร้อยหกสิบ พี จนถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในลักษณะไฟล์ที่ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้า เอ็ม เค วี หรือ เอ วี ไอ เสียบเข้าทางช่อง ยู เอส บี ชุดนี้ ก็สามารถเล่นในเครื่องของตัวจอ Android ตรงรุ่น Estima รุ่นนี้ได้ทีเดียวนะครับ และสำหรับใน ยู เอส บี ชุดที่สองเนี่ยนะครับ เรายังสามารถต่อกับกล้องหน้ารถที่เป็นกล้อง Android อัจฉริยะจาก MICHGA นะครับ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นทำให้จอ Android ตัวนี้จะเป็นจอ Android ที่มีความเป็นอัจฉริยภาพมากนะครับ ซึ่งสามารถจะบันทึกเหตุการณ์ละติจูดลองติจูดนะครับ บอกสถานที่ได้ บอกวันเดือนปี และเวลาที่เกิดเหตุได้ด้วยนะครับ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน และยังสามารถที่จะบอกความเร็วของเราขณะที่เราขับเคลื่อนรถตลอดเวลาได้อีกด้วย เหนือกว่านั้นเนี่ยครับยังมีระบบเซ็นเซอร์การเตือนการเข้าออกเลนฉุกเฉิน หรือว่าเปลี่ยนเลนฉับพลันที่เกิดเสียงเตือนที่หน้าจอ Android หรือว่าอยู่ๆมีมีรถแทรกเข้ามาในเลนของเราก็จะเกิดเสียงเตือนขึ้นมาด้วย ไปเรามาดูผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์รวมทั้งงานติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วติดตามผมมานะครับ และสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่น Toyota Estima สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสี่ รุ่นนี้นะครับ สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ พี วัน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้าไปเป็นเพื่อนกับเรานะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะติดตามวิดีโอของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตามผลงานชุดต่อๆไปของเราได้เลยนะครับ วันนี้ผมเอโก้นะครับ ลาก่อนกับตัวจอ Android ตัวรุ่น MICHGA สำหรับ Toyota Estima สองศูนย์ศูนย์หกถึงสองศูนย์หนึ่งสี่ วันนี้ลาก่อนครับ บ๊ายบายฮะ